มาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ ยังได้ยังไปยังได้ยังไป
พี่มีน
อุ้ยพี่มีนหล่อจังเลยอ่ะ
เท่มากเลยอ่ะ
ฉันนี่อยากเช็ดเหงื่อให้เลย
เฮ้ยพี่มินเหงื่อออกหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเช็ดให้นะ ไปหาอะไรกินกัน
ยาย่า เราเลิกกันเถอะ
พี่มินใจร้ายอ่ะ
พี่มีนเลิกกับแฟนแล้วอ่ะเราไปเสียบเลยดีไหม
จะดีเหรอแก
ดีสิ เอาอีนี่ไปเร็วกว่ากูอีก
ทำไงได้วะวันสองวันกูก็เบื่อแล้ว
โอ้โหไอ้ลิว
น้ำค่ะพี่มีน
คนเจ้าฉุ
เขาพวกพี่มีเหรอครับ
แม่ไม่ให้เงินมาโรงเรียนหรอคะ
จะกินเองไม่เป็นหรือไง
เอาอีนี่
เจ้าปะล่ะ
โอ้ขอโทษครับ
บ๊ายบายค่ะพี่มีน แกวาเลนไทน์ปีนี้ฉันเตรียมของขวัญให้พี่มีนแล้วนะ
มันก็เตรียม
แต่ว่าฉันดีกว่า
ก็ไม่แน่นะ
แต่ว่าฉันจะสารภาพรักกับพี่มีน
ฉันก็จะสารภาพรักเหมือนกัน
ขี้เหร่ไปแอบฟังแต่เมื่อไหร่เนี่ยดูสิเตี้ยก็เตี้ยดำก็ดำ เอาอะไรมาสวยอย่างเราอะ
ไหนลองยิ้มขึ้นสิ หมุนดูสิ
เป็นไงฉันสวยไหม
โอ๊ยอีเตี้ย
อ้าวด่ากูเหรอ
ไม่กูด่ามัน
เออแล้วไป ดูสิจริงๆฉันเป็นคนผิวพรรณสวย
อ้าวเหรอ
อ้าวไม่เชื่อหรอ
อ้าวก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออแล้วไป
วาเลนไทน์ปีนี้แม่งไม่มีคนควงเลยว่ะ
เออนั่นดิกูก็เหมือนกัน
ไม่เหมือนเฮียมีนนี่หรอก
นั่นดิ
อย่างเยอะ
ไหนก็น้อย
เฮ้ย
คนไหน
ตอนนี้ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเชื่ออะไรวะพวกมึงก็พูดไปเรื่อย
สาว
เข้าใจกูผิดหมดหรอก
มีเยอะไป
เข้าใจกูผิดหมดหรอก
ไม่หรอก
เฮ้ยพวกมึงเอาเหลือแล้วมั้งเนี่ย อย่างเยอะอย่างเยอะ
ของขวัญที่ฉันเตรียมไว้ให้พี่มินอ่ะ พี่มินต้องชอบแน่ๆเลยไหนของแกล่ะ
นี่ไง ตกใจละสิ พี่มีนอ่ะต้องปลื้มของขวัญที่ฉันมอบให้แน่ๆเลย
หรอ
เพราะฉันอ่ะจะมาเป็นแฟนให้กับพี่มีนไง
พี่มีนคะ Happy Valentine ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
พี่เมีย
พี่มีนสนใจรับแฟนเพิ่มไหมคะ
ฮะ
นี่ค่ะ Happy Valentine ค่ะ
ไม่น่าลำบากเลยนะครับ
ไม่ลำบากเลยค่ะ
ครับ
คงไม่ชอบของที่เราจะให้หรอกมั้ง
มึงดูไอ้เฮียมีนดิ แม่ง เต็มมือเต็มคอเลย
นั่นดิกูนึกว่าสอสอ
มึงดูของกูดิ ได้แค่ดอกเดียว
แล้วมึงดูของกู คิดหิ้งไปสวดที่ทำที่บ้านกูนะ
เออ เดี๋ยวกูเป็นเจ้าภาพให้ก็ได้
พี่ พูดเราเศร้า พูดเศร้าเพื่อน
ลงมาจากไหนอะ
อ๋อยายเฉิมนี่เอง มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย กูรู้นะว่าด่ากูว่าอะไร นี่มันกล่องเหี้ยอะไรวะ เก็บไปดูดีกว่า กล่องอะไรวะเปิดดูก่อนดีกว่า เปิดยากตรงวะ
เฮ้ยเหี้ยชินมึงทำอะไรวะ ลงมานี่ก่อนพาเขามีเรื่องกันแล้วเร็วเร็ว
เอาไว้นี่ก่อนดีกว่า
พี่ต้องเป็นของฉัน
พี่มินนั่นเป็นของฉัน
ไม่ยอม
กูไม่ยอม
เฮ้ย กล่องอะไรวะ สงสัยไม่กล้ามาให้เราต่อหน้าแน่ๆเลย เฮ้ย นาฬิการุ่นนี้ที่เราอยากได้นี่นะ รู้ใจได้ไงเนี่ย ใส่เลยดีกว่า
อีกระเทย
มึงสิกระเทย
เออกูเคยนี่หว่า อีเตี้ย
กูส่งกับมึงอีก
อีตัวใหญ่
มึงมาสิ
มึงมาสิ
มึงก็มาสิ
มึงก็มาสิ
อุ้ยเหมาะกับเราเลยว่ะ ใครโทรมาวะ จ่าคอปโทรมาทำไมวะ ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยเฮียมีนมึงอยู่ไหนวะ
รีบลงมาดิ
มึงรีบลงมาเลยนะเกิดเรื่องแล้วเนี่ย
ฮะ มีเรื่อง
เร็วเร็วฮะ
ฉัน
ไม่ยอมเธอหรอก
กูยอม
พอแล้ว พวกเธอสองคนเล่นอะไรกันเนี่ย
พี่เมนต้องเป็นของฉัน
พี่มินต้องเป็นของฉัน
พี่มีนได้เป็นของฉัน
พี่มินต้องเป็นของฉัน
ของฉัน
ของฉันต่างหาก
พอได้แล้ว
แล้วพี่มีนจะเลือกใครคะ ระหว่างแนนซี่กับเจนนี่
ชาเจ้าชู้
เอาไงดีวะ ผมไม่ได้ชอบน้องเขาทั้งสองคนเลย หรือว่า
พี่มีนเลือกได้หรือยังคะ
พี่มินต้องเรียกฉันอยู่แล้ว
มันน่า
คือว่าความจริงแล้ว พี่เลือกน้องสองคนไม่ได้หรอกครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าไอ้เพื่อนพี่สองคนนั้นน่ะมันแอบชอบพวกน้องอยู่
จริงเหรอคะทำไมไม่บอกเขาอ่ะ พี่มีนคะ หนูคงชอบพี่ไม่ได้แล้วอะค่ะ
โชคดีนะครับ
เราไปป่ากล้วยกันเถอะ
ไปทำไมก่อนครับ
หนูชอบกินกล้วยค่ะ
พอดีกล้วยยังไม่พร้อมรับประทานครับ
หนูชอบดิบๆแบบนี้แหละค่ะ มันแข็งดีค่ะ
ระวังกล้วยถลอกนะเพื่อน
โล่งอกสักที หนังสือครับ
พี่มีน
ทำไมใจเต้นแรงจัง ไม่สบายหรือเปล่าครับ สายแล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะครับ
ทำไมนาฬิกาเราไปอยู่กับพี่มีนวะ
เอาละครับพวกเรา อาทิตย์หน้า พวกเราจะต้องซ้อมให้หนัก เพราะว่าเป็นรอบคัดเลือก เราจะต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดให้ได้ เพื่อนำชื่อเสียงมาให้กับโรงเรียนของเรา เราต้องขยันให้มาก ตั้งใจซ้อม เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ให้มันเข้มแข็งหน่อยนักกีฬานะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ครูครับเป็นไรครับ
โทรศัพท์ ฮัลโหล ฮัลโหลตัวเอง เขากำลังซ้อมอยู่ คิดถึงนะคิดถึงคิดถึง แต่เราเจอกันซ้อมก่อนนะ จ้าจุ๊บุจุ๊บุ เจอกันนะจ้า เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว เจอกันพรุ่งนี้
อุ๊ย ระวังล้มนะครับครู มาพวกเราเฮ้ยลืมของว่ะไป ที่ห้องเราของไป
เอางั้นกลับก่อนนะ
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันเจอกัน
ประตูเปิดเองได้ไงเนี่ย อ๋อไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครเลยอ่ะ
โดนแกล้งแล้วไอ้เฉียว บอกแล้วเห็นไหมสำเร็จ
นะคะ
และ
พี่คินของฉันเตะบอลแล้วน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ดูสิพี่จ๋าเขาของฉันเตะบอลเท่มากเลยอะ
วันนี้พอแค่นี้แหละ
เออ
ไปเจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันเพื่อน
น้ำค่ะ เหนื่อยไหมคะ
พี่มีนซ้อมเสร็จสักที วันนี้แหละ ต้องเอาน้ำแดงให้พี่มีนให้ได้ สู้ไว้
สบายดีจังเลย ถ้าได้น้ำเย็นๆสักแก้ว คงจะชื่นใจมากกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ย น้ำจริงๆนี่นะ
น้ำค่ะ
ยังกระต่ายน้อย สดชื่ มาก
น้องเป็นอะไร
เจ็บขาเดินไม่ได้
อ่ะให้ขี่หลังพี่ จับไปดีนะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
น้ำแดงค่ะ
ขอบคุณครับ สดชื่นนี่พี่ขอกินให้หมดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พี่ชื่ออะไรหรอ
ไม่ต้องถามชื่อพี่หรอกพี่จะไปแล้ว
ไปไหนหรอ
เฮ้ย เจกระต่ายน้อยเอ้ย
หรือว่า
ขอบใจนะยายกระต่ายน้อย
อย่าบอกนะว่า
ก็ใช่ไง
อย่างนี้พี่ก็รู้มาตลอดเลยอะดิ
ก็รู้ดิ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
นั่นมันนาฬิกาหนูนี่นะ
อ้าวเหรอ เห็นมันวางอยู่ตัวพี่อ่ะ งั้น เดี๋ยวพี่ถอดคืนให้ละกัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ยังไงหนูก็ ตั้งใจซื้อให้พี่อยู่แล้วอะ
อืม สายเปย์นะเราเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านนะ หืม กินเปล่า
มีอะไรคะแล้วพี่ไม่อีก
ดีเหมือนกันแหละ เฮ้ย พี่จะตกแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ